ไม่เห็นด้วยเลยค่ะ เหมือนเพิ่มภาระให้ประชาชน ไหนจะค่าน้ำมัน ไหนจะค่าครองชีพ เอาง่ายๆถ้าคนมีรถก็ผ่อนรถเนาะ ไหนจะต้องมาซื้อคาร์ซีทอีกตัวหนึ่งเท่าไหร่อะ เป็นเหมือนเพิ่มภาระให้ประชาชน มีหลานค่ะมีหลาน
ประมาณกี่ขวบครับพี่
อ่าสี่เดือน เอาง่ายๆพี่ขายของเนาะ ไหนจะค่าเช่าอีก ไหนจะค่าน้ำมันรถไปเอาของอีก คาร์ซีทตัวหนึ่งไม่ใช่ถูกๆ อยากจะขอบอกว่าค่อยๆ ปรับใช้ดีกว่าไหมคะ อย่าเพิ่งออกกฎหมายมาบังคับเลย เพราะว่าน้ำมันก็แพง เจอก็แค่เตือนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าถามว่าเรื่องเรื่องความปลอดภัยแล้วเนี่ยผมว่ามันมันจำเป็นมากครับ seat belt สำหรับเด็กเนี่ยผมว่ามันมันสำคัญจริงๆ เพราะว่าถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ยเด็กเนี่ยมันจะรุนแรงกว่าผู้ใหญ่เยอะมาก มันควบคุมอะไรแทบจะไม่ได้เลย ผมว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยคือตอนนี้เนี่ยถ้าจะพูดกันกันตามหลักอ่าด้วยประเทศของเราด้วยสังคมเราแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยคือแค่จะเพิ่มออกมาอย่างอย่างบางคนแค่อีกหลักร้อยเนี่ยคือเหนื่อยแล้วมันก็คือเป็นเป็นภาระของเขาแล้ว ถามว่าออกกฎหมายตรงนี้มาเนี่ยมันก็ต้องมองให้กว้างก่อนเรื่องอย่างคาร์ซีทเนี่ยถามว่าถ้าคิดจะมีกฎหมายออกมารองรับ คุณจะต้องทำยังไงก็ได้ให้อ่าคาร์ซีทเนี่ยราคาต้องสมเหตุสมผล มีมาตรฐานในทุกระดับอย่าลืมว่าเวลาเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรถชนขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้เสียหายแค่ตัวเราเอง มันเสียหายทั้งรถคันอื่น อาจจะเป็นทรัพย์สินของราชการด้วยทรัพย์สินของคนอื่นด้วย แล้วก็ชีวิตและทรัพย์สินของคนที่ร่วมบนถนนด้วย การมี seat belt เนี่ยในในความคิดผมเนี่ยผมว่ามันค่อนข้างจำเป็น แต่จะต้องอย่างที่ผมบอกเหตุผลไปว่า จะต้องทำอะไรมารองรับ เพื่อไม่กระทบกับกับคนหมู่มากเนี่ย
การจัดที่นั่งที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็กกำหนดรายละเอียดว่าที่นั่งสำหรับเด็กต้องมีมาตรฐานยังไงบ้างที่นั่งซื้อมามือสองอะไรต่างๆที่พี่น้องประชาชนสงสัยรายละเอียดตรงนี้ยังไม่ออกเนื่องจากว่าเมื่อกฎหมายมีผลบังคับใช้ห้ากันยาหลังจากนั้นเนี่ยก็ในเรื่องรายละเอียดตรงนี้ก็จะมีเวลาอีกเก้าสิบวันที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจะกำหนดออกมาก็คือภายในวันที่ห้าธันวาคมเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียนประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่ามีข้อกฎหมายตรงนี้ออกมาแล้วนะก็ขอให้มีการเตรียมความพร้อมไว้เรียนแล้วว่าในช่วงหนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้ยังไม่ยังไม่มีผลบังคับใช้นะต้องเรียนว่าที่ท่านผู้บัญชาการก็เน้นในเรื่องของการประชาสัมพันธ์เพราะฉะนั้นตรงนี้การบังคับใช้ก็คือต้องวันที่ห้ากันยายนเป็นต้นไปแต่แน่นอนครับในทุก ความผิดทุกข้อกฎหมายที่เราเน้นย้ำแม้เมื่อมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยเราก็ยังเน้นมาตรการของการแบบประชาสัมพันธ์การป้องปรามการตรวจเตือนเราก็จะมีระยะเวลาเป็นขั้นเป็นตอนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ปรับตัว